จ่าพูดได้ยัง
มันได้อยังหนองเนาะ
สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะช้าง
ครับ ได้อยังหนองเนาะครับนี่
แต่ว่ามันอยู่มันอยู่ที่แคบ
คู่ใจ พลายขวัญเมืองนะคะ
เข้าสิเสียเปรียบ
วันนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนครับหมู
วัดป่าวังน้ำเย็น
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ หลังจากที่เราแวะไปไหว้พระ อ่าไปเนี่ยค่ะ เจดีย์มาเรียบร้อยแล้วแวะไปดูช้างตรงนู้นแล้วพลายอะไรนะ
ไปเฮ็ดไว้ข้างนอก
ของเขาไปไปคุณเนาะ
สองเชือกตรงนู้นนะคะ
ไปล้าง
นี่ อันนี้เรามาเยี่ยมอีกพลายหนึ่ง
มีมา มา
ชื่ออย่างนะพลายอย่าง
มีมามาประจำแล้วเอา
พลายซูเปอร์แมน
ไปฝุ่นเลย
อยู่นี่ก็ซื้อหยังบ่ฮู้คือกัน
อยู่
ไม่หนุ่มซื้อ
อยู่นี่เขาซื้ออย่างพลายอย่างนี่
ใช่ครับ
พลายชัย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ๋อพลายชัย
ไปชัย
เมื่อก่อนเขาซูเปอร์แมน
เมื่อก่อนอยู่เชียงใหม่เขาซุป
ซูเปอร์แมน
อ๋อ
เปอร์แมน
เมื่อก่อนเขาชื่อซูเปอร์แมน ตอนนี้เขาชื่อว่าพลายชัยนะคะ
เจ้าของไอ้ ยาเจ้าของบริษัทไอ้ใช่ราชการนะครับ
อืม
โชคชัย
เขาซื้อ
ปลายโชคชัย เป็นภูกว่ากันนะ
นี่อันนี้เราก็หลังจากที่ไปทำบุญตรงนู้นมาแล้วเราแวะมาดูพลายชัยนะคะ ดู
อู้ยช่วงจะเป็นปีศาจ
หุ่นไหม หล่อตุปุตะปะเลยนี่ หุ่นเหมือนอาหมูแบนเลยค่ะนี่
เขาเลยเขาเรื่องเนี่ยอาม่าน่ะเขาเรื่อง
โห นี่ค่ะนี่ อืม ดูครับดูครับเราแอบดูเขา เพราะว่าตอนนี้คือมีปัญหานะคะ คือช้างนี่คือควานเข้าไม่ได้นะคะ แล้วก็ ขาได้รับบาดเจ็บอยู่ไม่รู้มีแผลอะไร แผลข้างหนึ่งก็เลยทำให้ใส่ปลอกขาไม่ได้ ควานจับไม่ได้เข้าไม่ได้นะก็เลย
อยู่แถวแถวนี้ว่าได้หรอ
ก็เลยทางนี้ก็เลย ขอความร่วมมือจากบรรดาชาวช้างเรามามาดูก่อนมาเยี่ยมก่อนนะคะมาเยี่ยมก่อนว่าปรึกษาหาหารือกันว่าจะทำยังไง
ต้องเอาออกจากนี้
คนจำสวยอยู่สิกาอยู่บ่อันนี้ก็จำง่ายเลย
อืม
แล้วก็ดังเลย
เออ
จำง่ายอยู่เรื่องนี้
เออว่าได้แล้วนี่เบิ่งว่า
บ่ได้ดอก
กลางแจ้งจังสิ
เอาไปบังกำแพงหน่อยมั้งไปบังฟังคุณ โอ้ยมันอยู่นี่เดี๋ยวต้องจะบอกไปนี่
บางจะได้คนอยู่นี่ เอาออกจากหมองนี่ให้ได้ก่อน
ต้องให้คนห่างๆเอาช่วงห่าง
บ่
บ่ผมว่าต้องเอาขึงผ้าเล่มไปแล้ว
นี่แล้ว
แมน
ว่า
คุยพุ่นแล้ว
เนี่ยบังไว้
แมน
มันคนนี้
ถึงสะเล่นถึงสะเล่นเลย
นี่คนหาโมงหกโมงก็เริ่มจางแล้วหกโมงนี่ก็บ่ค่อยมีดอก อาจารย์สี่นะ
เราแล้วเรา
มาพื้นเฮ้ยแน่
อืม
ภาพออกไปแล้วดิ
มายืนกรออู้
ลายสอนกำลังบอกว่า
อาจารย์ดังเลย
ๆสภาพรถนี่ก็ดังเลย
ทำยังไง สมมติลายสอน
อาจารย์นี่นะคนติดตัง
อ่ะแก้ปัญหายังไง
ภาพรถนี่อาจารย์นี่แหละ
ไม่ยากครับ
ไม่ยาก
หมูเฮาเดี๋ยวหมูเฮาเดี๋ยวว่า
คืออันนี้คือมาวางแผนการมาชมเฉยๆนะคะ
หมูเฮาเดี๋ยวบ่สนใจดอก
ทุกท่าน
ไปที่ดำดำมาเขา
ฮะ
ล่อออกก่อน
บ่สนใจ
คนนอกออกก่อนเพราะว่าตรงนี้เราจะทำการใด ๆ คือมันเป็นการยากนะทุกท่านเพราะว่านี่ค่ะ ผู้คนมาทำบุญกันเยอะแยะมากมาย เราจะมาปฏิบัติการ อ่า
ที่ว่าที่ที่เขาไป
ปฏิบัติการแบบควานช้างระทึกไม่ได้นะฮะ
มือมันหน่อยก็สั่ง
มือมันหน่อยสิอืมไพศาลบอกว่าไม่ยาก ต้องเชือกนะคะ
ต้องวางแผนกันดีก่อนเราหามือ
ผูก ไว้ก่อน
หามือ
เยอะ
เราเห็นแต่อยากอะ
เข้ากันมากกับพลายสนเลยนะนี่เข้ากันมากเลย
ไปเร็วๆ
โทรหาเขาอยู่
หุ่นนะคะ ดูหุ่น
เพราะว่าเราก็เราก็ว่า
ครับหน่อยซิเอา
เราก็
เราจะได้เตี้ย
ว่าจะได้เตี้ยพนะ
มาถามเด้อ
เปลี่ยนเสื้อให้เขาอีกแล้วนะครับ
ไปกินข้าวเล็กแก้วนั้นว่าว่า
ปีนที่ไปเดียวเนาะ
เห็นปุ่มสร้างย่างดีบ่พี่เล็ก
ฮะ
สร้างย่างดีบ่
ปีนไป
ไหน
กินก็ปุ่มปุ่มดีเลย
เนาะ
เนี่ย
เออ เออเพิ่นนะ
บักกะจอน
ทักทาย ทักทายพลายสอนนะครับไอ้จ้อนบ่
เบื่อเบื่อน่าเห็นว่าเพิ่นน่ะ
ไอ้จันไอ้จันเลย
อียะ ถอยแล้วได้นั่นถอยแล้วถอยเฮ็ดหยังอะ
อย่าอย่าพุ่งมาเด้อวะ
อาเจียงอาเจียงโมเดลเฮ้ยอาเจียง
ถึงว่าตัวด่ากันตัวไปตัวมันเลย
ถ้าช่างฉลาดมันแบบนี้แหละ
ฮะ
ถ้าช่างฉลาดจะเป็นนี่แหละ
โอ้ช้างฉลาดเขาจะถอยตั้งลำใช่ไหม
ใช่ มันจะถอยไปอยู่กกลักก่อนบ่ให้ฮอดกกลักดอก
แม่น
อืม
เออ
นี่คือเขาฉลาด
อืม
เขาจะถอยไปไปเออหา
นี่เราช่างฉลาด
อืม
เฮ็ดเอานี่ละมวยสว่าง
อยู่ที่กกหลัก
เออเออ
อีสว่างจะมาเฮ็ดอะเฮ็ดอีพ่อนี่
แมน แมนแมน
เออนี่ละมวยสว่างนี่
สร้างมันนี้ที่บ่ให้ให้ให้
ถอยไปหลักไปดึงโซ่ไปพร้อมเลย
สร้างสร้างเอาใจ
แมนแมนแมน
อืม
ดึงโซ่ไปกองกองไว้
อีสว่างเนี่ยมันถอยปุ๊บถอยปุ๊บมันขาสูงเข้าไปเด้
เปิดไปเดียววันนี้ติ
โดดมาจะได้เป็นคนนั่นแหละ
เฮ้ยกระโดดมาสู่มันก็ยาวเลยบัดทีนี้
พ่อพ่อคนเข้าไปได้ระยะโซ่ที่มันวัดไป
อืม
อันนี้คันเฮานี่ก็มีแต่เอาเสือกน้อยๆโยนก่อนแล้วก็มัดกับเสือกนี่ไว้แม่นบ่เฮาใส่โกนดินโยน
อืม
เพิดไปพุ่นเฮาก็อยู่
แมนแมน
แม่นครับ
พุ่นบัดนี้ย่ามยางเฮายางเฮาเอาเสือกไงดึงมาแล้วเฮาก็มาพร้อมกันคำสั่นก็เฮาควงกำแพงแล้วโยนกำแพงจังควงมานี่
บ่เลยพอ บ่ได้เฮาเฮาอยู่ตรงฝุ่นเลยเฮาเอาไอ้นั่นน่ะ
แม่น
เฮายืนโยนเสือกหน่อยมาทางฝุ่นเลยแต่พอปีมันสิโล่งกลัวนี่เฮาบ่ทาดักอยู่พี่เลย มันมา มันผ่านเสือกแล้วมาแล้วทีนี้ก็ดึงมาเลยทันทีปั๊บมาล็อกทันที
เราดึงขามันมาติดกับโซ่นั่นไว้มันก็ถอยบ่ได้แล้วบัดนี้มันติด
ทีนี้ก็เฮาสิใส่ปอกขาปอกหยังก็ใส่เลย
อืม
จบ
ขี่ได้เวลาขี่ได้
ฮะ
ขี่ได้ขึ้น
ที่กับใช้งานแล้วเสือก
ก็สิล็อกหน้าล็อกหยังตัว
พี่กับมัดง่าหมดแล้วสิกล้าพี่เนาะ
สะบัด สะบัดบ่ล่ะ
สะบัดครับ
ครบสุดเลย
สะบัดน้ำพุ่น
เออ
สะบัด
อ้าว
สะบัดแล้วดึงขาพร้อมบักนี้
อืม
สะบัดดึงขาอ้าวตายแล้ว
บ่
เฮ้ยผลิตคือสิ
ตัวว่า
เฒ่าแล้ว
มีแห้ง
ฮะ
เด็ก
เฒ่าแล้วก็รัสบัดอยู่บ่สู้
เด็กเด็ก
สะบัดอะเศร้าขึ้นเลย
เด็ก ถ้าว่ามือบ่ถ้าว่าดึงขาบ่ต้องให้มือมือบวมกัน
ต้องเอามือยกมือมาขึ้นกัน
โอ้ เขาบอกว่าครบสูตรเลยทั้งดึงขา
โอ้ ขนาดยิ่งยา
ทั้งบวมโอ้ทั้งทั้งดึง
มาหามาหาออกไปไปนั่นยิ่งยามาจากนั่น
ทั้งสะบัด อืม
ย่างได้สองเก้าปั๊บย่างได้สองเก้าปั๊บโอ้
เหรอ
มัน
อ่าดึงขาอะ
มันที่แรกมันเป็นหยังที่แรกคือจังไดเอามามัดไว้มันเป็นจังได
มัน
มัน
โอ้ยผมฟังอะ
คือมาอาปามไหม
อืม
ลุง
อ่ะอ่ะปามแล้วมันเลี้ยงแต่เก่าหูจักอยู่มันเคยเอาไปโรงพยาบาลนะ
แม่นครับ
อืม
นั่นละ
อืม
เนี่ยปามออก เขาไปลำตอนนั้นผมก็อยู่บ้าน เขาไปลำไว้ต้นไอ้บักกอกขางเฮือนผู้คุ้มพ่อหมู่เขามาง่ายหมู่ทิตีนี่ละเขามาง่ายเขาง่ายไปง่ายเขามาไว้นี่ครับ
อืม
บัดนี้ก็บ่มีผู้ใดมาเลี้ยงมันต่อ
มันก็เลยได้วิชา
บ่มีบ่มีผู้ใดมาเลี้ยงมันต่อบัดนี้ เขามาโยนหญ้าโยนนี่ คือ
ตอนอาปามมันออกมุตะเรื่องบ่แม่นยังอยู่อยู่ติ
ออกพร้อมกันครับ
ออกพร้อมกันติ
ออกมาชุดเลยมันครับ
เขาเขาไปพร้อมกัน
อ๋อ
ชุดเลย
ยังไงมาเรา เราพอเราเป็นอาจารย์เล่า
อ๋อช้างเชือกนี้คือควานปาล์มนะคะปาล์มที่
ผู้จักแม่นละ
ไปเลี้ยงพี่แซมนะคะนี่เคยเลี้ยงพี่แซม
ทีมงานนี่ผู้จักแม่นละ
เออเนี่ย
เคยเลี้ยงพี่แซมนะคะ
ลามแล้ว
เคยเลี้ยงนะคะ เคยเลี้ยงช้างเชือกนี้นะคะ พอควานปาล์มออกก็คือ มันก็เลยไม่มีใครไปสานต่อเขาก็เลยแบบ
ผู้หอดว่าสิขี่สิเหี่ยวตอนใดบุ
เรียกว่า
อืม
สองช่องหนึ่งสองช่อง
เข้ามา
ย้อมอาจารย์ออกย้อมย้อมออก
ว่าบอกว่ามากกับแพงที่กู
แม่น
โอ้ยข่อยกันย้อมหมดละ
เออ
สองช่องพ่อนี่ กันทั้งที
เอาแมคโครนี่
ตีก็แตก
มา
เพิ่นให้มากได้บ่
นี่เลย
อีบ่ต้องเอาแมคโครดอกทางผม
บอกว่ามากแค่สองช่องพ่อผมว่านี่
บ่มั่ง มั่งกำแพงนะ
มากสองช่องพ่อเขาคนยืนได้พ่อ
เอ้า
พ่อตีออกแค่สองช่องออกพ่อ
อันนี้อันนี้ก็ว่าสร้างสร้างหอกกับแพงนะสร้างหอกกับแพงหอดหอดหอดถึงมันก็
สร้าง เออหอดนะเนาะมันยาก
แล้วแล้ว
แม่น คนมัดใส่ดิ
อันนี้คือมาช่วยกันวางแผนคิดดูนะคะว่าจะทำยังไง
เอาเอาออกมาแล้วมัน มาไล่เฮ็ดคนนำติจังใดยิงยาเข้ามานี่
เอาเอาออกไปนั่นผู้ใดเข้าใกล้ก็บ่ได้
อืม ทีแรกเอาออกไปรับแขกด้านนอก
ผมว่าสิเอาอาเทา เอาอาเทานั่น
เทียบมาดิ
อาตัวที่ลุงเรื่องเอาไปงานสร้างอะ
เออ
เออ
ผมว่าสิเอาพ่วงข้อเขามา เอากระเทาไปหอดอะอะอาเทาย่างไก่มันแทงอาเทาเลย
เห็ดหมูน้ำ
อืม
แทงเลย
โอเฮ็ดหมูน้ำอีก
เฮ็ดเด้
เฮ็ดหมูน้ำเฮ็ดหมูน้ำ
โอ้คือสุยางแท้
โอ้ย นี่ฮะฮะจืดอะ
ฮะ
อาจืดหายแล้วอาจืดว่าอู้ช้างตัวนี้เหรอผมว่า
จืดเป็นไง บ่
เออ
เพิ่นเคยเห็น
จากเชียงใหม่ดิ
เออ
โอ้ควานจืดเคยเห็นนะคะ
จืดว่าอู้ช้างตัวนี้เหรอผมว่า
มัน มันแทงอะแทงอะเทาเลย
โอ
เฮ็ด้หมูน้ำ
เข้าไปเลยติ
ไว้ผมเคลียร์เทาออกไปหุ่นเลย แล้วก็เลยเอาบ่ได้กันเลยก็เลยปลอมันไว้นั้นปลอมันไว้นั้นก่อนวันนี้
งามๆเลยเนาะ
อืมงามงามเนาะ
วันนี้มาก็
อายุเท่าใด
เลย
ฮะ
อืม
โอ้ยนี่ล่ะบอกลุงว่า
เลยให้หมอมายิงยาให้
ลุงเสียกมานี่คักโหด
แต่ว่าก็คือสิ อายุหลายเติบแล้วเนาะ
อืมอันนี้ขนาดว่าพี่น้องมือว่านมือก้อนหลายๆหน่อยเนาะ
โอ้
ขนาดมือฝนตกครึมๆคนยังมาเรื่อยๆอยู่เด้
เอาสิไปยังมั่วมากมาเสาเสาติดอยู่ตัว
เออ ยังว่ามาเสาร์อาทิตย์
ผมเอ้ยเราไปเสาเสาเสา
เนี่ย แต่ว่าคนก็ยังยังเยอะมากเลยนะทุกท่าน วันนี้ก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้ชมก่อนนะ คือปรึกษาหารือกันก่อนหวังควานช้างเพราะว่าทาง ควานที่นี่นะคะ ก็แจ้งไปขอความช่วยเหลือจากทีมงานของเรานะคะ เพราะว่าช้างเข้าไม่ได้นะคะ ว่าจะมาทำยังไงแล้วช้างขาก็
อ้ายนั่นก็ มัดคอนั่นน่ะบ่ นิสัยมันยังอีกนั่น
บาดเจ็บด้วยนะคะ
มันต้องมัดกันบ่มัดข้อบ่ได้
ก็จังว่าเฮ็ดจังไดมันสินิสัยมันสิ
มันของกินจนเบื่อแล้วบ่
เปลี่ยนได้
บ่เปลี่ยนดอกมัน
เป็นจนเมื่อยแล้วจนยอมแล้ว
มันมันบ่เปลี่ยนดอกมันอายุมันหลายปานนี้แล้ว มันใหญ่ปาน
บ่มันเจ้าก็เจ้ามัดข้อจังซั่นเจ้าขึ้นลงมันปลอดภัยอยู่ตัวนั้น เพราะว่ามันระยะ
เฮ็ดจ้อ
แต่เก่าสร้างตัวนี้ นี่แหละจะเป็นคนที่ซื้อ แต่เก่าเลยเด้บ่แม่นหมู่เขานี่ที่ซื้อทีหลังเลยนี่
อืม คนดูคุณหมูของเรานะครับ
ก็ที่ว่าที่ซื้อน่ะสิซื้อให้น้องเขย
หมูครับ
บัดนี้ซื้อประวัติแล้วก็ว่าไปเฮ็ดโจ้
ทำอะไรครับเขาดูช้างทำไมคุณดูอะไร
ผมจะว่าด้วย
ฮ่าดูไพรสอน
เออก็เฮ็ด
บ่มัน
กำลัง
หยัง
เขา
แบบนั่งพิจารณาอยู่
ขึ้นดู
เฮ้ยไว้ทุกอันเลยสิ
นะครับว่า
อยู่นั่นแล้ว
จะปฏิบัติการยังไงนะคะกำลังคิดอยู่
เฮ็ดอยู่หม้องหลังนี้มันถอด
ผม ผมล็อกข้อไว้สามเทื่อ
ความคิดของเขานะคะ นี่ก็จะให้ชมย้อนหลังนะคะทุกท่านดู
เทื่อที่สามมันไปถอดออกถึกเลย
ดูไพรสอน
ถามผมว่า
คนอื่นเขาคุยกันแต่ว่าไพรสอนดูดู
สาม
เอาถอยไปอีกแล้วครับ ถอยไปอีกแล้ว เห็นไพรสอนยืนขึ้นมาแล้วนั่น
สามตัว
จากอบ ซื้อสองหา
โอ้โห
หาแล้ว
พลายซูเปอร์แมนหรือว่าพลายชัยนะคะ
ว่าถามเนี่ยผมถามคุยกับผมตลอดแต่ว่าเรา
ใช่ครับ
ได้มาแล้วกับคุยนี่นะหามาให้
สามกลัว
เออ
สามสิบห้า
ซื้อมาแล้วเราก็บ่เว้าต่อ
ราคาโหราคา
แล้วแต่เพิ่นแล้ว
อ๋อ
สั่งราคาสั่งเลย
เงินเพิ่น
คิดว่า
สองหาคือราคาสั่งสิบสอง
ภารกิจ ยากง่าย
แน่นาได้
ยังไม่รู้ครับ
ยากอยู่เนาะ <laughs> ก็คิดว่ายากอยู่เนาะพื้นที่มันก็ไม่ไม่เอื้ออำนวยเนาะที่จะยากเพราะว่าพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยค่ะ เพราะว่ากำแพงล้อมรอบ อืมช้างก็ไม่ยอมด้วย
สาม สามสิบสองบ่เอา
ตัวไหน
ขึ้นก็สะบัดเขาว่า จับมือดึง
เขาก็
โอ้จับจับขาด้วยนะคะ จับขาดึงด้วยถ้าขึ้นไปนะคะ
โอ้ไอตัวนี้ครับตัวน่ะตัวไอ้ราชการครับ
ก็ต้องรอติดตามค่ะ คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ให้ชมกับบรรยากาศการคุยพูดจากันแค่นี้ก่อนนะคะ
ว่าคือตัวล้านเจ็ด เจ็ดสาม
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าอยากเรา take care นะเข้ามาดูกันนะคะช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
บอกผมมาล้านเจ็ด
ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แต่เพิ่นนี่น่ะซื้อมาสองล้านห้า แต่ว่าในหนามาบวกไฟ.